สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมผู้ฟังคะวันนี้สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดนครราชสีมานะคะ วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมผู้ฟังมา พบกับบุคคลที่น่าสนใจเป็นยุวชนนะคะ ที่หันมาทำธุรกิจในเรื่องของเกษตรเชิงท่องเที่ยวนะคะ น้องยังเป็นยุวชนอยู่เลยค่ะ เดี๋ยวให้แนะนำตัวเองนิดนึงนะคะ
ครับ สวัสดีครับ ผมนายพงษ์ภูนาถรุ่งเรืองนะครับ หรือว่าชื่อเล่นชื่อว่าเซลครับ ทำฟาร์มสเตย์ไร่คืนรังนะครับ อยู่ที่อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมาครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะที่ว่าน้องยังเป็นยุวชนอยู่เลยน้องเป็นไงเพิ่งจบมหาวิทยาลัยหรือยังไงคะ
<laughs> จริงๆจบมาได้สักประมาณ สามสี่ ปีแล้วครับใช่จริงๆเป็นยุวเกษตรก่อน
เหรอน้อง
แล้วก็กลายมาเป็น Young Smart Farmer ตอนนี้ ใช่ครับ
เรียนจบด้านอะไรมาคะ
เรียนจบสถาปัตยกรรมครับ
สถาปัตยกรรมนะคะแต่ว่าไม่ทำเกี่ยวกับด้านด้านสถาปัตยกรรมเลยหันมาทำด้านเกี่ยวกับเรื่องการเกษตร
ครับ <laughs> ใช่ เกษตร ใช่ใช่
ทีนี้แรงบันดาลใจแนวคิดอย่างเงี้ยทำไมถึงคิดมาทำเรื่องนี้อะคะ
คือผมคิดว่านะครับ จริงๆมันมีคำขวัญของไร่คืนรังอยู่ ที่ว่าด้วยสุดท้ายบั้นปลายชีวิตจะกลับสู่คืนถิ่นดินผืนไร่ สุดท้ายเนี่ยทุกคน back to nature หมดแน่ๆ ผมมาสร้าง space ตรงนี้มาสร้างฟาร์มสเตย์ตรงนี้ เพื่อรองรับหลายๆคนกับเพื่อนทุกอย่าง เพราะเซลล์รู้ว่าทุกคนเนี่ยจะต้องกลับมาอยู่ธรรมชาติแน่นอน ก็เลยรู้สึกว่าทำตอนนี้ตอนที่ยังมีแรงขุดจอบขุดเสียมมาดีกว่า ไปตั้งต้นตอนวัยเกษียณ อืมอืมอืม
ค่ะ นั่นนั่นเองนะเป็นแนวคิดของน้องนะคะ
ครับ
เอ่อสถานที่นี้ตั้งอยู่ที่ไหนนะคะ
สถานที่นี้ตั้งอยู่ตำบลใหม่อำเภอโนนสูงครับ จังหวัดนครราชสีมา
ราชสีมานะ
ใช่ใช่
เอ่อการท่องเที่ยวเชิงเชิงเกษตรเนี่ยนะคะที่ที่น้องบอกเนี่ยอันนี้คือเอ่อ
ครับ
เราอะเรามีเรื่องของทริปยังไงคะช่วยอธิบายให้ฟังนิดนึงว่าสิ่งที่น่าสนใจของการท่องเที่ยวนี้คืออะไรจุดเด่นคืออะไร
โอเค ครับ โอเค จุดเด่นของฟาร์มสเตย์ไร่คืนรังนะครับ เรียกได้ว่าเป็นทริป สาม วัน สอง คืนเนาะ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ บาท ทุกๆ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ บาทที่คุณจ่ายมาให้เราอะเรากระจายรายได้ไปสู่ชุมชน อันเนี้ยมันเป็นจุดจุดเราว่าเป็นจุดหนึ่งจุดที่หลายๆคนนะสามารถมาซื้อทริปตรงนี้ แล้วก็กระจายรายได้สู่ชุมชนได้ เป็นรายได้เสริมให้กับชุมชนครับ ใช่ใช่
คือพูดง่ายๆว่ามาพักมากินมาอยู่แล้วก็มาท่องเที่ยวเชิงเกษตร
อืม ใช่ใช
นะคะสาม่วันสองคืนนี้อันนี้เป็นสิ่งที่เป็นโปรแกรมที่เราจัดเอาไว้นะคะ
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
เป็นมูลค่าเงินก็คือหนึ่งหมื่นเอ้ยหนึ่งพัน
หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบบาท
หกร้อยแปดสิบบาทถือว่าถูกมากๆเลยนะคะทีนี้มาถามว่าแล้วกิจกรรมที่จะให้กับนักท่องเที่ยวนี่คือมีอะไรคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ อืมอืม โอเค
มีอะไรคะ
กิจกรรมเด่นๆนะครับ มีทั้งหมด สองถึงสาม กิจกรรมครับ มีคุณลุงที่เลี้ยงวัวแบบปราณีตนะครับ
เลี้ยงวัวแบบอะไรนะ
ปราณีต
คือยังไงอะคะ
คือเขาเนี่ยมีวัวตัวละสองแสนแต่เขาเนี่ยคือต้องบอกก่อนว่ากิจกรรมเลี้ยงวัวของชุมชนอ่ะของชุมชนชนบทเนี่ยการเลี้ยงวัวซื้อวัวเนี่ยเหมือนเป็นการออมเงินเก็บเงิน
ค่ะ
ทีนี้พี่เขาเนี่ยยอมทุ่มทุนในการเลี้ยงวัวแบบปราณีตโดยที่เขาไม่ได้เลี้ยงเยอะแต่เขาเลี้ยงแบบน้อยแต่เลี้ยงแบบคุณภาพ เพราะฉะนั้นเขาขายออกไปทีหนึ่งเขาได้ตัวละ สองแสน สามแสน เท่ากับเงินเก็บเงินออมของเขา ตัวที่สองคือคุณลุงที่ทำตัวศาลพระภูมิเจ้าที่อะครับเขาเป็นคนหล่อศาลพระภูมิเจ้าที่ เราก็ไปหยิบตรงเนี้ยมาว่าเนี่ยเขาหล่อศาลพระภูมิเจ้าที่มา ยี่สิบสามสิบ ปีแล้ว เราเอาเศษปูนของเขาอะมา แล้วเราก็ให้คุณลุงเก็บไว้ เพื่อที่จะเวลานักท่องเที่ยวไปอะครับเขาจะไปหล่อตัวกระถางแคคตัสเล็กๆได้ เพื่อที่จะเป็นของที่ระลึกกลับบ้านไปได้ ตัวที่ สาม เป็นตัวเกษตรกรอินทรีย์เหมือนกัน เขาจะถนัดถนัดทำพวกลูกเบญจคุณอะไรเงี้ย ก็จะเป็น พี่คนนี้เขาปลูกพวกตะไคร้หอมกระเจี๊ยบกระเจี๊ยบแดงอะไรเงี้ยส่งให้กับตัวโรงพยาบาลมหาราช ใช่ก็จะเป็นเป็นประมาณนี้ครับกิจกรรมสามหลักเด่นๆ นอกนั้นก็จะเป็นเที่ยวทัวร์ในฟาร์มขี่ควายเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เก็บไข่เป็ดไข่ไก่อะไรเงี้ยครับใช่ใช่
เออ ค่ะก็พูดง่ายๆว่าเรามาเยี่ยมชมวิถีชุมชนทางเกษตรเลยนะคะเพราะว่า
ใช่ถูกต้องครับ
ทางพี่น้องพ่อแม่พี่น้องทางด้านเกษตรทำอะไรเราก็ไปเยี่ยมไปชม
ถูกถูกถูก
เพราะว่าคนเมืองนี่อาจจะไม่เคยสัมผัสในสิ่งเหล่านี้
ใช่
แล้วทีนี้ที่ที่พักยังเป็นยังไงอะคะ
ที่พักตอนเนี้ยครับปรับปรุงแล้วไม่ได้นอนกลางมุ้งกับพื้นแล้วแต่ว่า
อืมเป็นยังไงบ้าง
ต้องไปดูในเพจใช่ต้องต้องไปดูในเพจดูว่าคือจะเป็นเตียงอย่างดี แล้วก็มีม่านมีมุ้งอะไรครับเป็นความ
อืม
น่ารักไปอีกแบบหนึ่งใช่ใช่
อ่าก็เป็นออกแนวเป็นแบบชนบทนิดๆนะคะ
ใช่แต่มีความหรูหราในความชนบท
เออน่าสนใจนะคะ
ใช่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 
อาหารการกินเป็นยังไงบ้างอะคะ
อาหารการกินส่วนมากเป็น local cuisine ครับ จะมีพี่เป็นเชฟชุมชน คอยทำกับข้าวให้เราเวลาที่ลูกค้ามา แต่ถ้าเป็นจะทำเป็นขันโตกต้อนรับอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้อาจจะต้องมาคุยกันหลังบ้าน มันจะเป็นค่า add-on เพิ่มขึ้น ว่าแบบถ้าจะทำเป็นขันโตกอะไรเงี้ย แต่ถ้าเบาๆสบายๆก็ พันหกร้อยแปดสิบ บาท แต่ถ้าจะต้อนรับเป็นคณะเป็นหมู่คณะ ยี่สิบ คน สามสิบ คนอย่างเงี้ยครับ ก็จะต้องก็จะเป็นขันโตกอีกแบบหนึ่งใช่ใช่ครับ
ค่ะ ค่ะอันนี้เดี๋ยวมาคุยกันได้ว่าเป็นลักษณะแบบไหนนะคะ
ใช่ใช่ดีไซน์ได้
ทีนี้ย้อนกลับมานิดนึงนะคะว่ากว่าจะมาถึงวันนี้ได้น้อง run business ธุรกิจนี้มากี่ปีแล้วนะคะ
ตอนถ้าเป็น <coughs> business farm stay ครับอยู่ที่ประมาณ สอง ปี
สองปี
สอง ปีแต่ว่าคุณพ่อเนี่ยมาอยู่ก่อนหน้านั้นแล้ว สี่ ปี จริงๆ มันเป็นโปรเจกต์วัยเกษียณของคุณพ่อ แต่ว่าเราพอเราย้ายมาปุ๊บเรารู้สึกว่าเราก็ต้องหารายได้สิอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยบิวให้มันออกมาเป็นตัวท่องเที่ยวชุมชนเงี้ยครับใช่ใช่
แน่นอนค่ะว่าเรื่องของการทำธุรกิจอะไรเนี่ยมันก็จะต้องผ่านพบกับเรื่องอุปสรรคปัญหา
ใช่ครับ
อยากทราบเลยว่าปัญหาอุปสรรคของของน้องเนี่ย
อืมอืม
คืออะไรคะน้องเซลเนี่ย
คืออย่างอย่างตัวเซลล์เองอะนะครับ อยู่ตอนนี้อยู่ในจุด spin off คือกำลังจะกลายเป็นธุรกิจใช่ไหมครับ ที่เซลล์บอกพี่ไปว่าเซลล์ก็ยังถือเป็น starter อยู่ จุดพอมันจะเป็นจุด spin off เป็นธุรกิจเนี้ยพ่อแม่เราอะ support ได้เท่านี้คือตอนนี้เป็นเป็น scale family business ได้ได้เท่านี้ใช่ไหมแต่ถ้ามันจะ spin off ไปในเชิงอุตสาหกรรมท่องเที่ยวอีกนิดนึงอะ
อืม
ตรงเนี้ยต้องคิดกันหนักหน่วงว่าจะต้องทำอะไรอย่างไร หนาวเนี้ยครับจะเป็นหนาวที่จะต้องพิสูจน์ว่าถ้าเซลล์จ้างพี่ในชุมชนอะมาช่วยมาช่วยใน business เนี้ยแล้วมันจะเป็นยังไงต่ออืมเพราะว่าหนาวเนี้ยเราที่พักเราเราปรับปรุงแล้วทุกอย่างเราโอเคแล้ว หนาวนี้จะเป็นหนาวที่แบบท้าทายตัวเซลล์เองกับครอบครัวมากว่าว่าเราจะ spin off แล้วเราจะมีลูกจ้างประจำได้กี่คนกี่คนอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ใช่
อันนี้ก็อยู่ในช่วงของการที่จะวางแผน
ตั้งไข่ยังยังยังบอกว่าเป็นตั้งแต่โอเคมันอาจจะไม่ได้ตั้งไข่จากศูนย์แต่ว่ามันเซลล์อย่างตัวเซลล์เองถือว่าเป็นช่วงตั้งไข่เพราะว่าเรายังไม่มีโครงสร้างอะไรที่ชัดเจนขนาดนั้นใช่ครับ
อืม แต่อย่างไรก็แล้วแต่นะคะถึงแม้ว่าจะเป็นการทำงานที่น้องบอกว่า run business เรื่องของ
อืมอืม
ท่องเที่ยวเชิงเกษตรเนี่ยมาได้สองสามปีสี่สี่ปีเนี่ย
ครับ ครับ
มีรางวัลรางวัลมามากมายนะคะอันนี้จะเห็นได้ว่า
<laughs> ใช่ครับ
มีรางวัลไม่ว่าจากการท่องเที่ยวแล้วก็จากอพทเอ่ยนะคะ
ใช่ครับ อปท ครับ
เยอะไปหมดเลยค่ะ
ใช่ใช่
นั่นก็คือแสดงว่า
<laughs>
ธุรกิจ ท่องเที่ยวเชิงเกษตรที่น้องเซลเนี่ยได้วางไว้ตรงนี้
ครับ อืมอืม
คือเรียกได้ว่า ไปเตะตาเข้าตากรรมการแล้วนะคะถึงได้วิ่งรางวัลมาก็เป็นเครื่องการันตีได้ในตรงนี้นะคะ
ครับ ใช่ใช่ ครับ
อืมค่ะ
ใช่ครับ
แล้วมีสิ่งที่อยากจะบอกอะไรกับเพื่อนๆหรือว่าท่านผู้ชมที่มาฟัง
อืมอืม ครับ
ว่าเออเนี่ยหมายถึงว่าคนที่แบบจบมาใหม่ๆหรือว่ายังคิดว่า
อืมอืมอืม
เอ๊ยังสับสนกับเรื่องของการทำงานจะไปทางด้านสายไหนดีหรือบางคนอาจจะท้อแท้ว่า
อืมอืมอืม ครับ
จะทำงานที่ไหนเนาะหรือว่าจะ
อืมอืมอืม
ทำแบบน้องหรือจะไปหางานอย่างอื่นเนี่ยนะคะ
ครับ อย่างอื่นอ่าอ่าเข้าใจเข้าใจ จริงๆต้องบอกก่อนว่า ตัวเซลล์เองครอบครัวเซลล์เองเนี่ยยึดหลัก <laughs> เรียกได้ว่าปรัชญาในชีวิตเลยยึดหลักความช้า ทุกวันนี้ทุกคนแข่งกันเร็วใช่ไหมครับอะไรใช่ความช้าทุกคนแข่งกันเร็วมากที่สุดเวลาที่มาที่ฟาร์มเซลล์เซลล์บอกเสมอว่าทุกลูกค้าทุกคนบอกว่าช้าๆเดินช้าๆไม่ต้องรีบทุก
ความช้าน่ะนะ
ที่พื้นที่เนี้ยพื้นที่ฟาร์มเซลล์อนุญาตให้ทุกคนช้าลง
ที่เขาบอกว่า slow life เนี่ยนะ
สู้ถูกเราเรามีความขวัญที่ว่า slow down see things คือช้าลงแล้วคุณจะเห็นอะไรมารอบตัวคุณมากขึ้นเราก็เลยรู้สึกว่าพอคุณช้าลงแล้วคุณจะเห็นอะไรรอบตัวมากขึ้นเสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วลองลงมือทำเพราะการลงมือทำมันคือคำตอบ สิ่งที่เกิดขึ้นมาทั้งหมดเนี่ยครับมันจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าเราไม่ลงมือทำเพราะฉะนั้นคิดได้เด็กสมัยใหม่หลายๆคนรุ่นน้องรุ่นพี่เซลล์หลายๆคนเนี่ยคิดเยอะโปรเจกต์เยอะมากเลยแต่แบบไม่ได้ทำสักอย่างเพราะฉะนั้นทำไปก่อนเดี๋ยวมันจะรู้ว่าใช่ไม่ใช่เราจะได้ตัดออกไปทำแล้วไม่ใช่ทำแล้วไม่ใช่แต่ถ้าไม่ได้ทำเลยเรียบร้อยชิ้นก็ยังอยู่ร้อยชิ้นมันก็เท่ากับว่าเราไม่รู้เลยว่าเราชอบหรือไม่ชอบแต่ทำเราไม่ชอบเราคัดออกคัดออกคัดออกทีนี้มันจะเหลือรูปทรงที่เราชอบอย่างเดียวแหละเพราะฉะนั้นช้าลงก่อนอย่าไปคิดว่าทุกอย่างมันต้องประสบความสำเร็จอย่างเร็วทุกคนบอกว่ารันมาสองปีแล้วมันยังไม่ success เลยแต่เราเชื่อว่าธุรกิจเราเกษตรอ่ะสิบปีนะเซลว่าไม่สายต้นไม้ปลูกกี่ปีโตถูกปะสามปีห้าปีสิบปี ต้นไม้ที่ฟาร์มเซลไม่มีขุดล้อมมาสักต้น
อืม
สิบปีหลังจากนี้นะครับบันทึกได้เลยสิบปีหลังจากนี้ถ้าไปดูฟาร์มเซลล์อีกทีหนึ่งจะเป็น
ค่ะ
พื้นที่ที่เต็มไปด้วยต้นจามจุรีทั้งหมดสองร้อยต้นเพราะฉะนั้นมันมันเป็น
โอ้ เหรอคะ
long life long project ที่มันมันไกลมากกว่าชีวิตพ่อเซลล์หรือคุณแม่เซลล์อีกพ่อเซลล์คุณแม่เซลล์อาจจะไม่ไม่ได้อยู่ดูต้นตาลที่จะต้องโตแล้วหรือต้นอะไรก็ตามแต่มันเป็นโปรเจกต์ที่เราวัดมาด้วยชีวิตเราจริงๆเราอยากเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับพื้นที่เราเพราะฉะนั้นทำไปก่อน <laughs> แล้วเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ใช่
แหมนั่นเป็นแนวคิดที่ที่ดีมากๆเลยนะคะคือน้องเห็นต่างจากจากจากน้องๆคนอื่นที่ว่าแหมต้องรีบเร่งนะเวลาเวลาเนี่ยมัน
อืมอืมอืม ถูก ถูกถูกถูก
มันจะไม่คอยท่านะแต่ว่าน้องนี่คือเรียกว่าช้าๆแล้วกลับมาคิดนะคะเนาะ
ใช่ใช่ อืมอืมใช่ ใช่ ทำเป็นทริปท่องเที่ยวชุมชน
Young Smart Farmer ใช่ไหม
เป็นการกระจายรายได้สู่ชุมชน บ้านเซลล์
ไร่คืนรังนี่อยู่ที่ไหน
อยู่ที่โนนสูงตำบลใหม่
โนนสูงนี่เองนะไม่ไกล
ทางน้องเซลเนี่ยได้พูดถึงว่าเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงเกษตรเนี่ยแน่นอนค่ะว่าเราทำตัวเราเองไม่ได้
ครับ ไม่ได้
เราต้องมีเครือเครือข่ายนะคะบริเวณรอบๆชุมชนของเราเนี่ย
อืมอืมอืม ครับ
ได้มีส่วนร่วมยังไงได้รับผลตอบรับที่ดียังไงบ้างนะคะมีเครือข่ายเยอะแค่ไหนคะ
โอเค ได้ครับ ได้ครับ ก็คือตอนนี้นะครับ มีวิสาหกิจชุมชนที่ร่วมกับเราประมาณ สี่ถึงห้า วิสาหกิจชุมชน ซึ่งทุกๆปีเนี่ยเซลล์เนี่ยสัญญากับตัวเองไว้นะครับว่าเซลล์จะพยายามหาพี่ๆในเครือข่ายเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เช่นตอนนี้เซลล์ทำทริปชุมชนในชุมชนเซลล์ใช่ไหม ปีต่อไปนะครับเซลล์จะขยายผลไปทำทริปชุมชนกับชุมชนอื่นใช่ แต่ยังอยู่ภายในอำเภอโนนสูงอยู่ เวลาลูกค้าเลือกเราจะมีแพ็กเกจ A แพ็กเกจ B แพ็กเกจ C อยากไปดูเรื่องข้าวเป็นแพ็กเกจ B เป็นวิสาหกิจชุมชนตัวนี้ เพราะฉะนั้น ตอนนี้เซลล์มีอยู่แบบพี่ๆในในมือครับที่ทำงานด้วยกันอยู่ประมาณ
ยกตัวอย่างเช่นได้ไม่มีอะไรบ้าง
ตอนนี้มีกลุ่มที่ทำเกษตรกรข้าวอินทรีย์ออร์แกนิกใช่หรือเรียกได้ว่ากลุ่มของอาจารย์ฟักที่อยู่ตำตำบลลำคอหงอยู่ในอำเภอโนนสูงเหมือนกันครับแล้วก็ตัวพี่ๆกลุ่มที่ทำด้วยกันกับเซลล์ตอนนี้เป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนฟาร์มสเตย์ไร่คืนรังนี่แหละครับที่เป็นเกษตรกรที่อยู่แถวๆบริเวณเดียวกันใช่ตอนนี้มีที่
ข้าวข้าวอินทรีย์
active อยู่ประมาณสอง สองอันอีกสามตัวที่กำลังเล็งไว้ก็จะเป็นพี่ๆวิสาหกิจชุมชนในบริเวณอื่นใช่แต่ว่าการเดินทางตอนนั้นมันติดน้ำท่วมก็เลยยังไม่ได้ไป run เพิ่มใช่ครับใช่ใช่
ค่ะ อันนี้สิ่งที่จะทำต่อไปเนาะ
ใช่ครับ
ขยายเครือข่าย
ใช่ใช่ขยายเครือข่ายทุกมันถูกต้องนะครับเพราะว่าเกษตรกรไทยมันมันต้องไปด้วยกันอ่ะมันต้องไปด้วยกันมันถึงจะไปได้ไกลอ่ะ
ค่ะเป็นกลุ่มเป็นก๊วนเดียวกันเป็นก้อนเดียวกันเนาะค่ะ
ใช่ ใช่ครับใช่ครับใช่ใช่
ก็อยากจะให้น้องเซลดี้โชว์นิดนึงนะคะว่าเมื่อสักครู่เนี่ยเห็นท่านผู้ว่าเนี่ยได้มาแวะ
ครับ อ๋อ ใช่ใช่
เยี่ยมชมที่บูธนี้นะคะ
ครับ
แล้วก็ท่านเนี่ยก็จะได้แสดงความชื่นชมมาได้เซ็น
เซน ใช่ใช่ใช่
แล้วท่านได้เขียนนะคะในเรื่องของการให้กำลังใจนะ
เขียนไว้ให้ ใช่ครับ
บอกว่า
ขอแสดงความ
ขอแสดงของน้องเกลอ่านนิดนึง
ได้ครับถ้าเก็บว่าขอแสดงความชื่นชมฟาร์มสเตย์ไร่คืนรังในการเป็นฟาร์มตัวอย่างและจุดประกายให้แก่เกษตรกรแล้วก็ลงชื่อท่านครับสยามสิริมงคลใช่
ค่ะ เป็นสิริมงคลจริงๆเลยนะคะ
อ๋อดีใจดีใจ
อยากให้น้องเซลเนี่ยนะคะได้ฝาก อาจจะเป็นเพื่อนๆหรือลุงป้าน้าอาที่อยากจะมาเที่ยวมาชมอยู่ที่ไหนยังไงนะคะได้กล่าวเชิญชวนเลยค่ะ
ครับ อืม ครับ โอเค ได้เลยครับก็เบื้องต้นนะครับไปติดตามผ่านเพจ Facebook ได้เลยฟาร์มสเตย์ไร่คืนรังครับสะกดได้เลยนะครับฟาร์มฟาร์มสเตย์ไร่คืนรังแบบนี้นะครับก็จะมีตัวเพจ Facebook แน่นอนนะครับไปติดตามได้เลยก็ ส่วนมากจะลูกค้าจะคุยผ่านช่องทางนี้แหละครับเพื่อที่จะจะคุยรายละเอียดกันว่าจะจัดทริป
ไปดูรูปภาพสวยๆด้วย
ใช่จะจัดทริปยังไง จะมากี่วันพักกี่ท่านคือติดต่อได้เลยครับรายละเอียดอยู่ใน
ค่ะ
Facebook หมดแล้วครับ
ค่ะขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ